สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาทำให้กับสมาชิกที่เขาประสานมาว่าดอกนี้มันออกปลายกิ่งนะครับ ก็เป็นการกระตุ้นน้ำครั้งแรกนะครับ ต้องให้น้ำเต็มพุ่มนะครับ ครั้งแรกเนี่ยให้เต็มพุ่มไปเลยนะครับ ก็จะทำให้ดอกเนี่ยนะครับ ก็คือเราแก้ปัญหาให้มันออกทั่วกิ่งนะครับ ทั่วกิ่ง ถ้าของส่วนไหนที่ออกมาแล้วนะครับ ก็แนะนำให้น้ำเต็มพุ่มสักสองรอบนะครับ ก็ลองดูนะครับสองรอบวันเว้นสามวัน วันเว้นสามวันพวกนี้นะครับ ก็ลองดูพัฒนาการในโคนต้นนะครับ หรือโคนกิ่งเนี่ยปริมาณดอกเนี่ยนะครับ จะเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็การออกดอกปลายกิ่งนะครับ ผมเคยทำวิดีโอไปแล้วนะครับ ของปีก่อนนู้นนะครับ รู้สึกว่าน่าจะประมาณสองปีแล้วนะครับสองปีแล้ว ก็ก็เป็นปัญหาทุกๆปีเนาะมันแต่ละพื้นที่นะครับ การเข้าน้ำครั้งแรกหลังจากกักน้ำเอาดอกเนี่ยนะครับสำคัญมากๆนะครับ ก็คือเราพยายามกระตุ้นนะครับ ให้เต็มพุ่มไปเลยนะครับ ครั้งแรกอ่าใครจะกระตุ้นหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็จัดไปได้เลยนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ หน้า หน้าดินไม่เหมือนกันนะครับ ก็วิธีการกระตุ้นนะครับ แต่ว่าอย่างต่ำต้องหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับ ครั้งแรก อันนี้ก็การแก้ปัญหาก็จะประมาณนี้นะครับ อีกอย่างนะครับ เราก็ต้องฝึกสังเกตด้วยนะครับ อันนี้พลาดไม่ได้นะครับ พลาดไม่ได้เลย เจ้าของสวนเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบฝึกสังเกตดูบ่อยๆนะครับ เดินทุกต้นนะครับ ทุกแถวนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาและก็เก็บข้อมูลในส่วนของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของผมเนาะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสะสมอาหารรอดอกนะครับ แล้วก็ปริมาณฝนทางใต้ตอนล่างก็ยังเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ตกวันเว้นวันอ่าตกวันหยุดสองวันนะครับ ตกวันหยุดห้าวันพวกนี้นะครับ ก็เป็นปัญหาสำหรับทางใต้หรือทั่วประเทศเนาะมันก็มีปัญหาทั่วๆกันนะครับ ปีนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ สวนไหนที่อ่าที่แบบว่าได้ดอกมา สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับตัดสินใจนะครับ ผม confirm เลยนะครับ เอาไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอปีนี้ ดอกมันออกยากมากๆนะครับบางสวนเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อต้นเนี่ยเขาก็เอาแล้วนะครับ เพราะว่ารอไม่ได้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนี้ เพราะว่าอากาศแปรแปรปรวนมากๆนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับสองเรื่องก็ก็ลองดูเนาะนะครับ อาจจะมีประโยชน์สำหรับสมาชิกมือใหม่นะครับ แล้วก็คนที่มีประสบการณ์ก็มีประสบการณ์เยอะๆก็สามารถคอมเมนต์แชร์ข้อมูลประสบการณ์ได้นะครับ ไม่ว่ากันขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม